สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิแซ่ตั้งผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีวันนี้ผมขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ทับทิมสตาร์ทั้งสองเม็ดนี้นะครับ เม็ดข้างซ้ายมือนะครับหนัก สี่จุดแปดห้า กะรัตนะครับ เม็ดเม็ดเม็ดที่สองนี่นะครับเม็ดขวามือนี่นะครับ หนัก สี่จุดเจ็ดห้า กะรัตนะครับ นะครับทั้งสองเม็ดนี้มีสตาร์อยู่หน้าพลอยนะครับสวยงามนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับมีความพิเศษมหัศจรรย์นะครับเห็นไหมครับข้างหน้ามีเหลือบเหมือนดวงตาคนนะครับนะครับ เขาเรียกดวงตาที่สามนะครับ อยู่หน้าพลอยสตาร์นะครับนะครับ ซึ่งมีความพิเศษนะครับมหัศจรรย์นะครับธรรมชาติสร้างนะครับ ถือว่าทั้งสองเม็ดนี้เป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้นะครับนะครับที่มีคุณค่านะครับ เพราะส่วนมากพลอยพลอยที่มีเหลือบดวงตาที่สามนะครับ หายากมากนะครับ นะครับส่วนมากที่ที่เบตเขาขายชิ้นหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านนะครับเป็นพลอยอาเกตนะครับเกรด แข็งยังไม่ถึงหกนะครับนี่แข็งเก้านะครับเป็นราชาแห่งพลอยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ นะครับนี่คือสุดยอดแห่งพลอยที่มีดวงตาที่สามนะครับสรรพคุณคุณประโยชน์มหาศาลนะครับแค่เป็นพลอยทับทิมในตำราต่างๆทั่วโลกไปถาม Google ได้นะครับว่ามีสรรพคุณมหาศาลดึงสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครบข้อจักรวาลนะครับและนี่มีเหลือบดวงตาที่สามก็ทวีคูณนะครับเพราะดวงตาที่สามนะครับจะดึงดึงโชคดึงลาภค้าขายเจริญรุ่งเรืองเดินทางไปไหนแคล้วคลาดพยันตรายนะครับตำราต่างๆทั่วโลกก็ได้เขียนไว้นะครับ นะครับแล้วก็ป้องกันสัตว์ร้ายสัตว์พิษไม่มาทำร้ายนะครับ แล้วก็ช่วยป้องกันวิญญาณสังเสวีสีไม่มาสิงสู่จิตใจนะครับนี่ผมบอกคร่าวๆนะครับแล้วก็ยังมีฌานพิเศษนะครับในตำราต่างๆเขียนไว้นะครับสามารถอ่านจิตใจผู้อื่นได้เลยไม่รู้ตัวแล้วไปที่ไหนอันตรายก็จะรู้นะครับเห็นไหมครับสรรพคุณคุณประโยชน์มหาศาลนะครับพลอยดวงตาที่สามนะครับนะครับ แล้วก็ที่ฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยไม่ดีนำพลอยที่มีเดือบดวงตาที่สามชิ้นนี้ไปตั้งก็แก้ไขให้เป็นดีได้นะครับเพราะฉะนั้นเรียนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่กำลังจะหาสิ่งดีๆจะมาเสริมให้ชีวิตตนเองดีขึ้นนะครับมาเชิญพลอยทับทิมสตาร์ ทั้งสองเม็ดนี้เม็ดไหนก็ได้นะครับไปเสริมมันมีพกติดตัวหรือทำหัวแหวนนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับเพราะทั้งสองเม็ดนี้ผมรับประกันไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครเป็นหนึ่งเดียวในโลกทั้งสองเม็ดนี้ที่มีคุณค่านะครับและเรียนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่มาชม คลิปวิดีโอพลอยที่มีสตาร์นะครับและมีความพิเศษมีเดือบดวงตาที่สามทั้งสองเม็ดนี้นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปติดตามผมนะครับที่ YouTube นพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ ผมยังมีนะครับสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและมีคุณค่าและข้อสำคัญนะครับเรียนผู้ชมเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมีถึงสามสิบเก้า รายการนะครับอย่างเช่นผ้าปังต่างๆนะครับเรียนผู้ชมที่แก่ด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์เพลินสตาร์แพงๆหายากเมื่อถามกูเกิลองค์ใหญ่ที่สุดในโลกผมมีถึงสามสิบเจ็ดองค์นะครับอลังการมากนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่ควรพลาดนะครับแม้แต่ที่พนันทั่วโลกท่านไปตีตั๋วก็จะไม่มีเยอะเท่าผมนะครับโดยเฉพาะผ้าปางต่างๆสามสิบเจ็ดองค์นี้นะครับมีเจ้าแม่กวนอิมถึงห้าองค์นะครับปางต่างๆแก่ด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์พระพุทธนะครับปางต่างๆแก่ด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์สี่องค์พระสังฆจายนะครับปางต่างๆแก่ด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์เจ็ดองค์นะครับโดยเฉพาะพระทิพเนตรนะครับมีถึงสิบแปดองค์นะครับปางต่างๆที่แก่ด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์รวมทั้งหลวงปู่ทวดนะครับไม่ว่าจะแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกสององค์รวมทั้งเทพอายุยืนนะครับแก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งองค์นะครับรวมหมดสามสิบเจ็ดองค์นะครับแล้วก็สำคัญนะครับ ยังมีนะครับ ก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกเมื่อถาม Google ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งรายการและก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติสตาร์ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google อีกหนึ่งรายการรวมหมดสามสิบเก้าอย่างนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาไม่ผิดหวังนะครับ และเรียนท่านผู้ชมเมื่อไปติดตามชมที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งผมถ่ายไว้เจ็ดร้อยคลิปนะครับยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในโลกจำนวนมากเลยเฉพาะผ้าปานต่างๆเป็นผ้าเก่าโบราณแกะด้วยหยดสีขาวสีเขียวแพงๆยากสีเหลืองทองแพงๆหายากอีกหลายสิบองค์แถมประดับด้วยอัญมณีอลังการรอบองค์ทั้งฐานประเมินค่าไม่ได้เลยเฉพาะพลอยที่มีเดือบดวงตาที่สามเช่นนี้นะครับยังมีจำนวนมากนะครับเป็นพลอยตระกูลต่างๆเนื้ออ่อนเนื้อแข็งรวมทั้งจี้ลูกปัดโบราณทิเบตด้วยนะครับนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้ไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตานะครับผมรับประกันไม่มี ไม่มีโพสต์ไหนใน YouTube ในโลกนี้จะมีสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google เยอะเท่าผมนะครับถึงสามสิบเก้าอย่างนะครับนะครับเลยเฉพาะพระปางต่างๆนะครับแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์สามสิบเจ็ด องค์นะครับแล้วข้อสำคัญแก่จากช่างฝีมือหนึ่งประเทศไทยทุกองค์ศิลปะสวยงามและเรียนผู้ชมเมื่อไปติดตามชมที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งท่านรู้จักมหาเศรษฐีหรือพิพิธภัณฑ์ต่างๆช่วยติดต่อให้ผมผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับเพราะสิ่งสิ่งสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกของผมนะครับภาพปานต่างๆแก่ด้วยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ราคาสูงนะครับท่านก็ได้เงินมหาศาลแล้วก็ข้อสำคัญมีมีมหาเศรษฐีมาเชิญสิ่งใดสิ่งหนึ่งในสามสิบ เก้ารายการที่ใหญ่ที่สุดในโลกผมนำเงินส่วนหนึ่งไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลและได้เงินใช้นะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมไปติดตามชมที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับไม่เข้าใจอะไร ปรึกษาผมหรือต้องการอะไรปรึกษาโทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับผมจะบอกโทรศัพท์ติดต่อผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ ส่วนพลอยทั้งสองเม็ดนี้นะครับ สวยงามนะครับพกติดตัวหรือไปทำหัวแหวนได้นะครับ นะครับ นะครับเห็นไหมครับมีสตาร์และมีเหลือบดวงตาที่สามนะครับ นะครับมีทั้งล่างข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายข้างล่างให้ดูนะ นี่นะครับข้างล่างก็มีมีเหลือบดวงตาทั้งข้างล่างด้วยนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับ ทั้ง นะครับโปร่งใสทั้งสองเม็ดเลยนะครับ